สวัสดีนะคะเพื่อนๆชาวราศีมิถุนนะคะ Gemini Team นะ ขอต้อนรับเข้าสู่เดือนเมษายนนะคะเป็นอย่างไรกันบ้างคะคลิปนี้ก็จะเป็นการดูไพ่รายเดือนนะคะเราจะมาดูกันว่าเดือนนี้นะมันมีเรื่องอะไรเด่นๆบ้างนะคะสำหรับคนราศีลัคนามิถุนดูแบบโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะคือผู้ที่เกิดระหว่าง 22 พฤษภาถึง 21 ใช่ไหมคะพฤษภา22 พฤษภาถึง 21 มิถุนายนนะคะลัคนาราศีนะคะเป็นเราดูแบบนี้นะคะแล้วก็ดาวจันทร์ดาวศุกร์ถ้ารู้สึกว่าลัคนากับราศียังไม่ได้ใกล้เคียงมากนะคะลองเช็คดาวจันทร์ดาวศุกร์ประกอบเสริมๆกันได้นะคะ สักครู่นะคะ คนราศีมิถุนนะคะเดือนนี้เนี่ยดาวศุกร์จะเข้าไปในลัคนาของคุณนะคะ ซึ่งเนี่ยมันก็จะทำให้คนราศีมิถุนเนี่ยมีเขาเรียกว่าออร่านะคะมันดูโดดเด่นนะคะแล้วก็เราจะรู้สึกว่าเราอยากจะ คือสนใจนะคะอยากจะมาอัปเกรด up look ของตัวเองแต่งตัวเพิ่มมากขึ้นอะไรแบบนี้ก็ได้อยากจะทำให้ตัวเองดูสดใสดูดีขึ้นแบบนี้ก็ได้นะคะมันก็จะมีแรงดึงดูดกับคนรอบๆข้างด้วยเช่นเดียวกันนะคะเมื่อดาวศุกร์เข้ามาเยือนคุณนะคะ พลังงานของศุกร์ใน Gemini เนี่ยนะคะ คือคุณอาจจะค้นพบว่าตัวเองได้พูดคุยนะพูดคุย กับเพศตรงข้ามหรือใครก็ตามนะคะเราจะชอบเพศไหนก็ได้นะมันจะมีการพูดคุยสื่อสารมีการโต้ตอบนะคะ กับคนที่เราสนใจได้ด้วยนะคะแต่ว่ามันจะเป็นพลังงานแบบ light hearted นะคะคือเบาๆสบายๆนะคะถ้าภาษาVenus in Gemini มันคือการ flirt นะคะการ flirt การหยอดกันอะไรแบบนี้ได้นะคะประกอบกับว่าวันที่ 9 เมษายนเนี่ยของบ้านเราจะเป็นวันที่ 10นะจะมี full moon ในเรือนที่ 5 ของคุณนะคะซึ่ง full moon ในเรือนที่ 5 เนี่ยนะคะคือมันจะพูดถึงการที่เราอาจจะมีโอกาสนะคะได้ มันเหมือนถ้าเกิดว่าคุณคุยกับใครอยู่นะคะคุณคุยกับใครอยู่แล้วก็ สนใจนะคะเชิงความสัมพันธ์แบบโรแมนต์โรแมนติกเนี่ยนะคะมันเหมือนกับว่าจะเห็นเส้นทางที่มันชัดเจนมากขึ้นมันจะพอรู้มากขึ้นว่าจะจบจะหรือจะไปต่อกันอย่างไรแบบนี้นะคะในขณะเดียวกันยังพูดถึงความสนใจในเรื่องการทำงาน <coughs> สิ่งที่คุณชอบนะคะเชิง creative passion ต่างๆที่คุณอยากจะทำแบบนี้ก็ได้นะคะแล้วก็ดาวพุธนะดาวประจำตัวของคุณเนี่ยในวันที่ 13 เมษายนนะขอโทษ 12 เมษายนนะคะจะเข้าไปในราศีเมษนะคะไปตกอยู่ในเรือนที่ 11 ของคุณนะคะก็จะเห็นว่ามันจะต้องมีเหมือนมี network มีได้พูดคุยนะกับคนหมู่มากเพิ่มมากขึ้นนะคะคุณอาจจะมีไอเดียมีโปรเจกต์ใหม่ๆที่เกิดจากการคุยกับเพื่อนฝูงมีไอเดียบรรเจิดอยากจะทำอะไรขึ้นมาสักอย่างหนึ่งแบบนี้ก็ได้นะคะที่ต้องพูดถึงว่าจูปิเตอร์นะพฤหัสกับพลูโตเนี่ยจะกุมกันอยู่ในเรือนที่ 8 ของคุณนะคะ ในวันที่เริ่มตั้งแต่วันที่ 4 เมษายนไปเลยนะคะ ซึ่งพลังงานแบบนี้นะคะ มันจะให้คุณเนี่ยกลับเข้าไปดูในความสัมพันธ์ใกล้ชิด นะคะ ความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับมันจะเน้นไปเชิงโรแมนติกก่อนนะคะ ความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับคนที่คุณกำลังสานสัมพันธ์อยู่แบบนี้นะคะ มันเหมือนกับว่าให้เรามาระวังในเรื่องความหึงหวงด้วยนะคะ แล้วก็การแบบว่า ความหึงหวงการอยากจะครอบครองแบบนี้ด้วยก็ได้ คือถ้าเคลียร์เรื่องประเด็นลึกๆแบบนี้ได้นะคะ มันจะเห็นทิศทางที่ชัดเจนมากขึ้นในความสัมพันธ์ของคนราศีมิถุนนะคะ ที่มาดูว้าวนะคะไพ่พลังงานของคุณนะคะ คุณได้ไพ่ yes นะคะ เป็นไพ่ที่สวยเนอะ just say yes นะคะ มันเป็นไพ่ที่ตอบรับอะไพ่ที่ตอบรับหรือเป็นไพ่ที่เป็นเชิง positive นะคะ มีสิ่งใดที่ไม่แน่ใจแบบนี้นะคะ แม่หมอคิดว่า เดือนนี้นะคะ มันเหมือนคุณจะได้รับคำตอบที่ชัดเจนเพิ่มมากขึ้นด้วยนะ เดี๋ยวเรามาดูว่ามัน yes อะไรนะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวดูไพ่อันนี้นะ เดือนนี้ใช้ไพ่ Gummy Bear Tarot ให้กับคนราศีมิถุนนะคะ ได้ไพ่5เหรียญ <laughs> 5เหรียญ The Devil นะคะ ไม่รู้สิ แม่หมอมีแค่มีความรู้สึกแต่แรกแล้วว่ามัน ตัวนี้มันจะต้องออกมา คุณระวังเรื่องการหึงหวงเลยนะ การหึงหวง การความสัมพันธ์ที่แบบว่ามันหลงไหลกันน่ะ เนี่ย มีการพูด มีการคุยนะคะ ได้ไพ่5เหรียญนะ 5เหรียญ 5เหรียญ The Devil นะคะ แล้วก็ไพ่9ไม้ แล้วก็ไพ่2ดาบนะคะ คือไพ่เนี่ยมันออกไปในแนวของลักษณะ ความสัมพันธ์มันดูเด่นนะคะ ซึ่งตอนนี้หลายคนนะคะ ชาวลัคนาราศีมิถุนเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าอึดอัด รู้สึกว่าความสัมพันธ์คุณไม่ค่อยพัฒนาไปไหนนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนกับ เรา เขาเรียกว่าเหมือนกับมีความหลงไหลนะคะ คนนี้ตรงสเปคเราทุกอย่างเลย มีความหลงไหล แต่ว่าเรายังไม่เห็นการพัฒนาที่มันชัดเจนหรือเคลียร์อย่างที่เราอยากจะให้มันเป็นนะคะ แล้วก็มีไพ่2ดาบด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเดือนนี้นะคะ โดยเฉพาะในช่วงที่จะเกิดฟูลมูนในเรือนที่5ของคุณ ความสัมพันธ์อะไรที่คุณรู้สึกว่ามันเป็นแค่การคุยเล่นๆน่ะ คุยเล่นๆ หรือเป็นงานที่แบบมันไม่น่าจะนำไปสู่อนาคตที่ยั่งยืนยาวนานอะไรได้เนี่ย เหมือนคุณจะตัดสินใจนะ ที่จะอยากจะเคลียร์หรืออยากจะ จบหรืออยากจะทำอะไรสักอย่างนะคะ ให้มันมีความชัดเจนมากขึ้น ช่วงที่ฟูลมูนในเรือนที่5เกิดมันจะเป็นช่วงวันที่10 เมษายนนะคะ ลองดูนะ แต่ไพ่ใบนี้มันเป็นไพ่แบบว่าถามว่าจะตัดสินใจไปเลยไหมนะคะ แม่หมอคิดว่ามันเป็นการคิด ซึ่งคุณเนี่ยอาจจะยื่นคำขาดหรือมีการพูดอะไรที่แบบว่าอยากจะขอความชัดเจนจากเขาได้เป็นแบบนี้เหมือนกันนะคะ เพราะดูแล้วเนี่ยมันทำให้คนราศี มิถุนอึดอัดนะคะ หรือใครบางคนคุณอาจจะคุยกับคนทางไกลหรือไม่ค่อยเจอกันแบบนี้ก็ได้นะคะแล้วก็รู้สึกว่าเบื่อที่จะคุยละ เบื่อที่จะพูด เบื่อที่จะแบบ text message กันมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นในระยะยาวแบบนี้ก็จะทำให้คุณเริ่มคิดว่าอยากจะทำภาวะตรงนี้ให้มันชัดเจนขึ้นมากน้อยอย่างไรนะคะ ในเรื่องการเงินเนี่ยแม่หมอคิดว่า หลายคนนะคะเหมือนพยายามรักษาสภาพการเงินให้มันทรงๆนะ บางคนอาจจะต้องทำงาน หรือว่าแบบมีพยายามมองหาลู่ทาง ที่จะมีรายได้เสริมมากขึ้น จริงๆแล้วถ้าคุณจะหยิบยืมเนี่ยยังพอได้นะ ยังพอมีช่องทางที่จะได้รับความช่วยเหลืออยู่บ้างนะคะ แต่ว่าก็ต้องบอกว่างานถ้าเป็นพวกคุณเป็นฟรีแลนซ์มันจะเป็นแบบลักษณะที่ว่า แนะนำมาให้แบบนี้นะคะ แต่การเงินภาวะการเงินก็ถือว่ายังไม่ค่อยดีนะคะ ในเรื่องการงานก็เช่นเดียวกันนะคะ การงานเนี่ยรู้สึกเหนื่อยเหนื่อยรู้สึกท้อแท้ รู้สึกว่า ภาระทุกอย่างมันตกมาที่เราทำให้คุณเนี่ยมีความเครียดแบบนี้ บางคนอาจจะกำลังหางานนะคะ เดือนนี้จะยังจะได้ไหมไพ่บอกว่าอาจจะยังไม่ได้ย้ายในทันที แต่จะมีการเรียกไปคุยไปสัมภาษณ์แบบนี้ด้วยก็ได้นะคะ ใครที่เป็นนักเรียนหรือกำลังเรียนอยู่เนี่ยก็ต้องให้กำลังใจตัวเองเยอะๆนะคะ เพราะคุณรู้สึกท้อเหนื่อยมากกับภาวะการบ้านเยอะ workload อะไรแบบนี้ด้วยนะคะเนาะมันเป็นไพ่ของความคิดความเครียดอยู่นิดนึงนะคะ โอเคอ่ะเดี๋ยวเรามาดูเรื่องความรักกันหน่อยนะคะ ความรักช่องของเรามี bi weekly นะคะ ซึ่งอันนั้นจะละเอียดกว่า แล้วก็มีสถานการณ์ย่อยกว่านะ ทั้งคนโสด คนมีคนคุยไม่ชัดเจน หรือว่าคนที่มีคนคบแล้วนะคะ อันนี้จะดูเป็น energy รวมๆให้ละกันนะ collective energy พลังงานภาพรวมของคุณ นะคะ มีHangman หัวกลับเนาะมี Hangman หัวกลับ เป็นคนคุยจริงๆนะ Page of Rods 6 ดาบ จริงๆ เหมือนคุณตัดใจเลิกไปแล้วป่ะ เนี่ย <laughs> 6 ดาบนะคะ แล้วก็ 7 เหรียญหัวกลับนะคะ มันเหมือนตัดใจเลิกไปแล้ว แล้วกำลังดีลอยู่กับ อารมณ์เคว้งคว้างตอนนี้นะ ในเดือนนี้นะคะ เหมือนกำลังดีลอยู่กับภาวะแบบนี้อยู่นะคะกำลังหาทางว่าเฮ้ยฉันจะหลุดพ้นจากพลังงานแบบนี้ไปได้อย่างไรดีแบบนี้นะคะ บางครั้งบางคราวเนี่ยยังมีเหมือนบางทียังมีแอบส่อง หรือยังคุยกันแบบผ่านทางข้อความผ่านทางออนไลน์แบบนี้ แต่แม่หมอก็ต้องบอกนะคะว่าไพ่แบบนี้มันเป็นไพ่เพียงแค่ลักษณะของคนคุยที่จะค่อยๆห่างกันไป ถ้าคุณทำใจ ถ้าคุณเข้าใจมากขึ้นแล้วนะคะ คุณไม่ควรที่จะย้อนกลับมาเส้นทางเดิมนะคะ เหมือนคุณกำลังจะค่อยๆดีขึ้น มันใช้เวลานะ แต่ตราบใดที่เรายังเหมือนมีติ่งๆอ่ะ ยังต้องกลับไปคุยไปดูไปส่องอย่างเงี้ย มันก็จะวนกลับมาที่ไพ่นี้นะ ไพ่แฮงแมนนะคะ มันก็จะแบบ คุณก็จะติดไพ่ Hangman มันเป็นไพ่ของการหยุดนิ่ง stuck การ get stuck การติดหล่มในความสัมพันธ์แบบนี้ก็ได้และได้ reverse ด้วยมันแบบว่ายิ่งไม่มีทิศทางเข้าไปใหญ่เลยนะคะ ก็ลองดูนะคะว่าคุณเนี่ยจะแบบจะ move on ไปยังไงอะไพ่มันขึ้นเป็นลักษณะแบบนั้นนะคะของเดือนนี้เนาะ ถ้าเกิดว่าแต่ไพ่เห็นชัดว่าคือเราชอบแล้วก็หลงใหลคนคนนี้มากเลยไง สำหรับคนที่มีคู่มีแฟนเนี่ยให้ระวังเรื่องอารมณ์หึงหวงจริงๆ ซึ่งคู่ของคุณเนี่ยอาจจะมีการคุยกับใคร ซึ่งไพ่ยังไม่ได้ confirm นะคะว่าเอ้ยเขาจะต้องนอกใจเราหรืออะไรมีการคุยอะทำให้เรารู้สึกว่าเราแบบ เรา เขาเรียกว่าอะไรสงสัยอะ ทีนี้มาดูไพ่อารมณ์ของคุณนิดนึงนะคะ It's time to take actions new moon in Aries นะคะ คือไพ่ได้พลังงานบอกว่า เอ้ย มันถึงเวลาแล้วนะที่คุณต้อง move on จากการ stuck การหยุดนิ่งแบบนี้ คุณเห็นไพ่คุณไหมคะ ทั้งสองชุดเนี่ย มันมีไพ่ที่มันรวมกันแล้วเนี่ย มันคืออ่านได้ว่าเราอยู่ในภาวะที่นิ่งติดหล่ม คิดไม่ออก จริงๆ คิดออกนะ แต่คิดวนอะ เป็นไหมคิดวนแล้วมันก็เลยกลับมาวนที่เดิมนะแต่ถึงเวลาละที่เราจะต้อง move on ต้อง take action นะ พลังงานแบบพระจันทร์ขึ้นรอบใหม่ในราศีเมษเนี่ย คือการเริ่มต้นการลงมือทำขอไปก่อนเป็นพลังงานที่เต็มไปด้วยเป็นพลังงานแบบธาตุไฟ มีความกระตือรือร้น มีความอยากจะก้าวออกจากจุดตรงนี้แบบนี้นะคะ คนราศีมิถุนนะ โอเค อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูดวงดาว อิทธิพลของดวงดาวนิดนึงนะคะ อิทธิพลของดวงดาวนะคะ ในเดือนนี้คุณได้ Saturn นะ ดาวเสาร์ ดาวเสาร์ตอนนี้อยู่ในราศีมังกร แต่ดาวเสาร์มันเป็นโดยทั่วไปเป็นพลังงานที่ทำให้คุณเจอบทเรียนยากๆ แต่ถ้าคุณผ่านไปได้ คุณ จะเติบโตขึ้นอย่างมากเหมือนบททดสอบ และไพ่ก็บอกว่าคือคนราศีมิถุนเป็นธาตุลม คุณไม่ชอบดีลกับอะไรที่มันหนักๆอยู่แล้ว แต่ Saturn เนี่ย คือเขาอยากจะบังคับให้คุณน่ะมีกรอบที่ชัดเจนในชีวิตมากขึ้นนะคะ อย่าปล่อยให้ลมมันพัดชีวิตคุณไปเรื่อยๆ ถึงเวลาถ้าคุณอยากจะได้อะไรหรืออยากไปอยู่จุดไหนคุณต้องลงมือทำ คล้ายๆกับว่า it's time to grow up อะเหมือนถึงเวลาที่ต้องโตแล้วจริงๆนะคะแล้วก็มีไพ่ลีโอด้วยนะคะ คนราศีสิงห์อาจจะมีอิทธิพลกับคุณ หรือคุณอาจจะดีอยู่กับ คนราศีสิงห์ก็ได้นะคะ ถ้าไม่ใช่ก็จะเป็นพวกธาตุไฟนะคะ แต่ไพ่ราศีสิงห์เนี่ยมันเป็นไพ่ของความหลงไหลด้วยแบบนี้นะคะ แล้วมันเป็นสอดคล้องกับ Full Moon in เรือนที่ 5 นะคะ Full Moon ในเรือนที่ 5 ของคุณนะคะ ซึ่ง ลองดูนะว่าสิ่งใดที่บางทีมันเป็นแค่ความหลงไหลชั่วครั้งชั่วคราวเนี่ย ไพ่ Devil มันคือความหลงไหลนะ ลองดูว่ามันถึงเวลาที่จะต้องปล่อยต้องผ่านต้องจบไปแล้วหรือยังแบบนี้นะคะ ก็ลองดูนะคะ เดือนนี้มิถุนจะใช้ไพ่เป็นแนวทางอย่างไร ก็เป็นกำลังใจให้และขอบคุณที่เข้ามาดูไพ่กับแม่หมอโซนะคะ บ๊ายบาย